กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสหายฟุตบอลนะครับมาเจอกันอีกแล้ววันนี้วันที่2ของช่องเราแล้วนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่2ของช่องเราอย่างไงใครเข้ามาดูก็อย่างแรกเลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์นะครับเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับ วันนี้ 25 มิถุนายนครับยกมา4คู่เช่นเคยนะครับจะเป็นยูโรนะครับ2024 2คู่นะครับแล้วก็โคปาอเมริกา2คู่เช่นเคยครับไปดูคู่แรกกันก่อน คู่แรกวันนี้ครับ 23:00 น 5 ทุ่มบ้านเรานะครับฝรั่งเศสพบกับโปแลนด์ นะครับอีกคู่นึงจะเป็นเนเธอร์แลนด์กับ ออสเตรียนะครับไปดูทางฝั่งของโคปาอเมริกานะครับเปรูพบแคนาดานะฮะแล้วก็อีกคู่นึงครับชิลีกับอาร์เจนตินาโอ้โหผมบอกเลย น่าสนใจทุกคู่นะครับน่าสนใจทุกคู่นะก็อย่างที่บอกนะครับ ฟุตบอลไม่มีอะไร 100% เนาะนี่ก็จะเป็นแค่แนวทางนะครับประกอบการตัดสินใจให้นักลงทุนทุกท่านได้ เผื่อไปช่วยในการตัดสินใจเนาะว่าจะไปลงทุนกับคู่ไหนนะฮะ ก็วันนี้นะครับอย่างที่บอกนะว่าบอลทีมชาติเป็นอะไรที่เล่นแม่งโคตรยากเลยพูดตามตรงเลยนะ มันพลิกไปพลิกมาพลิกมาพลิกไปโอ้โหผมจะเป็นลมนะครับ ก็ยังไงทุกท่านก็ เอาไม่ต้องเชื่อ 100% ก็ได้ครับไม่ต้องเชื่อ 100% ก็ได้เอาไปประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะครับโอเค นะครับไปรับชมคู่แรกกันเลยในค่ำคืนนี้ครับ เปิดประเดิมหัวเลยในค่ำคืนนี้ครับคู่แรกฟุตบอลยูโร 2024 คู่แรกในค่ำคืนนี้ 5 ทุ่มตรงนะครับฝรั่งเศสพบกับโปแลนด์โอ้โหคู่นี้น่าสนใจนะครับคู่นี้น่าสนใจฝรั่งเศสก็ไม่ค่อยจะชนะขาดกระท่อนกระแท่นเหมือนกันส่วนโปแลนด์ก็เละครับเละเทะตุ้มเป๊ะโอ้โหยังไงไปฟังบทวิเคราะห์กันเลยครับ อ่ะ ค่ำคืนนี้นี่ครับฝรั่งเศสกับโปแลนด์โปแลนด์ เป็นรองฝรั่งเศสนะครับฝรั่งเศสเป็นต่ออยู่ 1.5 ลูกโอ้โหราคาเปิดมาแม่งโคตรแพงเลยนะ ราคาเปิดมาแพงจัดๆเลยนะฝรั่งเศสนะครับ ไปดูสถิติล่าสุด3นัดที่เจอกันมานะครับย้อนไปเมื่อปี 2022 นะครับเมื่อต้นปี 2022 เมื่อปลายปีนะครับเป็นฟุตบอลโลกนะครับก็ฝรั่งเศสนะครับตบไป 3-1 ครับต่อลูกควบนะกินเต็มครับ แล้วก็ย้อนไปนู่น 2011 นะครับฝรั่งเศสกดไป 1-0 ครับต่อครึ่งลูกกินเต็มครับ ย้อนไปเมื่อ 2004 นู่นนะ 2004 ผมยังไม่ได้เข้าวงการเลยนะท่านผู้ชม นะครับเสมอกัน 0-0 นะครับฝรั่งเศสเป็นต่อ1ลูกครับ เสมอกันไปนะครับไปดูในทางด้านของฝรั่งเศส นะครับฟอร์มกระท่อนกระแท่นมาก นะครับ3นัดล่าสุดเสมอ2ชนะแค่นัดเดียวนะครับในบอลยูโรนะครับล่าสุดไปเสมอเนเธอร์แลนด์มา 0-0 นะครับก็ต่อปอก็เสียครึ่งโดนไปขาหนึ่งครับแล้วก็ยูโรเหมือนกันนะครับไปตบออสเตรียมา 1-0 นะครับ ต่อ1ลูกก็ยกไป นะครับแล้วก็ไปนู่นเลย เนี่ยครับเมื่อ ต้นเดือนนะครับก็เป็นกระชับมิตรนะฮะ ต่อแคนาดา2ลูกก็เสมอมาโอ้โหแล้วสตาร์ดังๆทั้งนั้นนะฝรั่งเศสนะยิ่งพี่เอ็มบัปเป้นี่กำลังมาแรงนะวันนี้ใส่หน้ากากอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> หน้าแกน่าจะไปโดนอะไรมาสักอย่างนะผมจำไม่ได้เหมือนกัน นะครับไปดูทางด้านของนี่ก่อนโปแลนด์นะครับโปแลนด์ก็รั่วเหมือนกัน นะครับยังไม่ชนะใครมาเลยนะครับ2นัดที่ผ่านมานะครับกับยูโร 2024 นะครับ ล่าสุดไปโดนออสเตรียตบมา 3-1 นะครับโอ้โหแมตช์นี้ผมช้ำใจนะเจ็บเยอะเลยนะครับแมตช์นี้แล้วก็ไปโดนฮอลแลนด์ตบมานะครับ 2-1 เป็นรองอยู่1ลูกนะครับก็ยกไปนะครับแล้วก็ไปเป็นกระชับมิตรนะครับก็ไปชนะตุรกีมา 2-1 ครับโปแลนด์ต่อปอนะต่อน้อยนะทีมค่อนข้าง ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับสำหรับโปแลนด์ ก็วันนี้นะครับกระท่อนกระแท่นเหลือเกินนะสำหรับฝรั่งเศส นะครับแล้วโปแลนด์ก็ฟอร์มผิด หูผิดตาไปเยอะเลย ก็ยังเชื่อมั่นนะครับยังเชื่อมั่นว่าฝรั่งเศสจะเอาอยู่นะครับเพราะว่าแต้มก็ฝรั่งเศสในตารางก็ยังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับตอนนี้ เราเลื่อนลงมาดูแต้มกันก่อนนะครับในกลุ่มนะครับในกลุ่มดีนะฝรั่งเศสตอนนี้แข่งไป2นัดชนะ1เสมอ1ยังไม่แพ้ใครนะครับ มี4แต้ม นะครับ มี4แต้มนะฮะ แข่งไป2นัดนะชนะ1นะครับ ชนะ1นะฮะโอเค แล้วก็โปแลนด์ยังไม่ชนะใครมาเลยนะครับแพ้ไป2นัดนะครับแพ้ไป2นัด นะฮะอันนี้เขาน่าจะใส่คะแนนผิดนะครับ น่าจะเป็น3คะแนนนะสำหรับฝรั่งเศสนะครับ ก็ เพื่อจะเป็นจ่าฝูงนะครับออสเตรียถ้าชนะก็จะแซงฝรั่งเศสถ้าฝรั่งเศสไม่ชนะนะเพราะว่าฝรั่งเศสมีแน่ครับ1ลูกครับรอแค่ลูก2นะ ฝรั่งเศสมีแน่รอแค่ลูก2เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมวันนี้ไปได้ครับฝรั่งเศส ไม่ติดสูงนะไม่แนะนำไม่ติดสูงเพราะจริงๆกันไม่ค่อยสูงว่ะ บอลยูโรเนี่ย ต่อตัวไปเลยครับต่อตัวไปเลย 1.5 นะครับเล่นแบบ safe safe ก็ ลูกควบลูกครึ่งก็ได้ครับโอเค สำหรับฝรั่งเศสครับไปได้ทุกราคาครับลูกควบลูกครึ่งลูกครึ่งลูกครึ่งก็2ไปได้หมดผมมั่นใจว่าฝรั่งเศส รับทรัพย์ครับ มาต่อกันเลยแล้วกันรัวๆไหลๆรัวๆนะไม่ต้องเสียเวลา นะครับเนเธอร์แลนด์นะครับหรือฮอลแลนด์นะครับ เจอกับออสเตรียในค่ำคืนนี้โอ้โห ผมบอกเลยคู่เนี้ยน่าสนใจนะฮะฮอลแลนด์ก็ฟอร์มดีออสเตรียก็ฟอร์มดีนะครับก็ดูซิคืนนี้ใครจะเป็นคนได้แต้มนะครับราคาเปิดมาได้เสียเลยนะ ราคาปอนะฮะราคาเนเธอร์แลนด์ต่อปอนะฮะ เปิดมาได้เสียเลยกันแล้วไปดูกันเลยแล้วกันนะว่าสถิติทั้งสองทีมจะเป็นอย่างไรครับผม สำหรับค่ำคืนนี้นะครับเนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์เปิดราคามา ปอโอ้โหก็ราคาสูสีนะเพราะทีมค่อนข้างจะสูสีกันนะครับไปดู3นัดล่าสุด นะครับ3นัดล่าสุดย้อนไป 2021 ช่วงกลางเดือนกลางปี3นัดล่าสุดท่านผู้ชมดู นะครับออสเตรียยังไม่เคยชนะ ฮอลแลนด์เลยนะ ออสเตรียยังไม่เคยชนะฮอลแลนด์เลยนะ ล่าสุด 2021 นะครับฮอลแลนด์ต่อครึ่งครบลูกนะครับตบไป 2-0 ครับแล้วย้อนไป 2016 ครับเป็นกระชับมิตรเนาะ ราคาเสมอนะครับฮอลแลนด์ตบไป 2-0 ครับ แล้วก็กระชับมิตร 2020 2011 นู่นเนี่ยย้อนไปไกลเลยนะฮะก็ลูกครึ่งครบ2ครับ เนเธอร์แลนด์ช่วงนั้นโหช่วง peak นะ ราคาก็เลยแรงไปหน่อยก็ชนะครึ่งนะครับชนะ 3-1 ก็ได้ครึ่งไป นี่ครับสำหรับ3นัดล่าสุดของฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์แข่งไป2นัดนะสำหรับยูโร นะครับล่าสุดไปเสมอฝรั่งเศสมานะครับหรือว่าที่เต็งแชมป์ไงฝรั่งเศสโอ้โหเล่นจริงหมาไม่แดกนะผู้ชม นะครับไปเสมอฮอลแลนด์ไปเสมอฝรั่งเศสมานะครับ 0-0 นะครับ ก็บวก ก็เป็นรองอยู่นะครับปอนะครับก็กินครึ่งไปนะครับแล้วก็ไปตบโปแลนด์มา 2-1 นะครับไปตบโปแลนด์มา 2-1 ต่อ 1 ลูกก็ยกไปครับแล้วก็ย้อนไปดูนู่นเลยนะครับเมื่อต้นเดือน นะครับเป็นกระชับมิตรนะครับเจอกับไอร์แลนด์ต่อ2ลูกกินเต็มครับ 4-0 กินเต็มครับ 4-0 นะฮะส่วน นะครับทางด้านออสเตรียโอ้โหออสเตรียก็ไม่ธรรมดาล่าสุดไปตบโปแลนด์มา 3-1 ครับ ล่าสุดไปตบโปแลนด์มา 3-1 นะครับแล้วก็ไปโดนฝรั่งเศสตบมา 1-0 นะครับแล้วก็ย้อนไปกระชับมิตรก็ไปเสมอสวิตเซอร์แลนด์มานะครับ ก็เป็นรองสวิตเซอร์แลนด์นะเป็นรองสวิตเซอร์แลนด์ก็บวกไปนะครับไปดูตารางคะแนนก่อน นะครับสำหรับตารางคะแนนตอนนี้ฮอลแลนด์นะฮะ ในกลุ่ม D เนี่ย ฮอลแลนด์เป็นที่1ของสายนะครับ ชนะ2แข่ง2นัดชนะ1เสมอ1ยังไม่แพ้ใครนะครับ ยิงได้2ลูกนะครับมี4แต้มทำไม เขาถึง ใส่ตารางผิดนะครับใส่ตารางคะแนนผิดนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับส่วนออสเตรเลียนะครับ2นัดชนะ2นะครับเสมอ1นะครับเสมอ1เช่นกัน นะครับชนะ2แพ้1นะครับมี3แต้ม มี3แต้มก็ถูกแล้วนะครับผมหลอนเองครับ มี3แต้มครับ ส่วนเนเธอร์แลนด์ถ้าชนะก็ น่าจะ การันตีผ่านเข้ารอบได้นะครับก็น่าจะการันตีผ่านเข้ารอบได้ถ้าชนะวันนี้ก็จะมี แต้มเป็น7แต้มนะครับแต้มเป็น7แต้มส่วนออสเตรเลียก็ต้องไปเบียดกับฝรั่งเศสมาดูลุ้นกันอีกที นะครับก็วันนี้ราคาสบายๆครับพี่น้องราคาสบายๆเปิดมาแบบนี้นะฮะสำหรับท่านใดที่ เป็นนักลงทุนดีกว่าเล่นแบบนักลงทุนเล่นแบบใช้สมองไปราคาเสมอได้ผมว่าฮอลแลนด์ไม่แพ้ออสเตรเลียหรอกออสเตรียหรอก นะครับเพราะดูสถิติที่เจอกันมาฮอลแลนด์ไม่เคยแพ้เลยนะครับไม่เคยแพ้เลยเปิดราคามาแบบนี้นะครับ ไม่ 1-0 ก็ 0-0 นะ ราคาปอเนี่ยผมว่าน้ำจะหน่อยต้องประมาณ 1.9 อ่ะเต็มเลย 1.9 ถ้าใส่ราคาเสมออาจจะเหลือ 1.7 ไปปลายๆนะครับก็น้ำไม่น่าเกลียดนะก็คือถ้าใครเป็นสายเต็งนะ ถ้าใครเป็นสายเต็งก็เอาชัวร์ๆเลยถ้าจะเล่นจริงๆนะก็กดราคาเสมอไว้ก็ได้ผมว่า ฮอลแลนด์ไม่แพ้หรอก นะครับเพราะงั้น คู่นี้ครับเน้นๆเลยนะครับเลือกเชียร์ฮอลแลนด์ครับได้ทุกราคาได้ทุกราคาจริงๆครับตั้งแต่ผมว่าไม่แพ้นะครับตั้งแต่เสมอปอไปยันครึ่งลูกครับ ขอเลือกเชียร์ฮอลแลนด์ครับ โอเค คู่ที่3นะครับไปดูกันนู่นเลย นี่ครับกับโคปา อเมริกาขออภัยนะผมทำรูปผิดนะครับเพิ่งสังเกตเห็นเหมือนกัน <laughs> โคปาอเมริกานะเวลาตี 5นะครับ ตี 5ตรงนะครับเปรูพบกับแคนาดาโหยคู่นี้นะครับหวานเจี๊ยบนะครับสำหรับผมว่านะที่ผมดูมานะผมว่าโคปาอเมริกาแม่งยังเล่นง่ายกว่าบอลยูโรบอลโลกนะเพราะโคปาเนี่ยถ้า ทีมไหนเก่งแม่งยิงยับเลยนะทีมอ่อนๆก็ไม่มีพลิกนะครับสังเกตหลายหลายรอบแล้วนะ ก็คือบอลต่อไปได้หมดครับแทบ 100% เลยนะครับโอเคไปฟังบทวิเคราะห์คู่นี้กันครับ มาคู่นี้ก็เปิดราคามาค่อนข้างดูดี นี่ครับราคาเสมอนะครับราคาเสมอนะครับไปง่ายๆสบายๆนะครับ ก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับราคาเสมอก็ใครชนะก็ได้ไปนะ ก็ไปดูสถิติเจอกันทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมานานมากนะครับเจอกันล่าสุดนู่นเลยกระชับมิตร ทีมชาตินะครับ2010นู่นนะ ครับก็เป็นเปรูที่กดไป 2-0 โหตอนนั้น 2010 ราคายังมีนะท่านผู้ชม นะครับถือว่าเว็บเนี่ยผมยอมใจนะเว็บบ้านผลบอลนะครับ สถิตินะของเว็บนี้นะโอ้โหแกย้อนไป 2010 2009 นั้นแกมีหมดเลยนะ ฮะทั้งแบบทั้งราคานู่นราคานี่แกมีหมดเลยนะ ยอมใจจริงๆนะครับคนทำแบบนี้โอเคไปดูสถิติของเปรู นะครับเปรู3นัด นะครับเปรู3นัดก็ล่าสุดไปเสมอชิลีมานะครับก็เป็นรองนะครึ่งลูกก็บวกไป นะครับแล้วก็ไปนู่นกระชับมิตรก็ไปตบเอลซัลวาดอร์มาต่อ1ลูกครึ่งนะครับก็แพ้นะครับโดนกินไป นะฮะแล้วก็ไปเจอกับ ปารากวัยนะต่อไปครึ่งลูกก็ เสมอกันแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบนะครับเสียไปโดนนะครับสำหรับแคนาดา นะครับ3นัดล่าสุดนะครับ3นัดล่าสุดยังไม่ชนะใครมาเลยนะครับโคปาอเมริกาก็โดนอาร์เจนตบไป 2-0 นะครับ แล้วก็แต่สามารถเสมอฝรั่งเศสได้นะ ท่านผู้ชม ไม่ธรรมดานะครับ <laughs> หรือฝรั่งเศสเขาไม่เอาจริงก็ไม่รู้นะครับวันนั้นก็ผมได้แคนาดาอยู่นะ ก็ เป็นรองอยู่2ลูกก็กินเต็มไปครับแคนาดา นะครับแล้วก็ไปโดนเนเธอร์แลนด์ตบมา 4-0 นะครับ ต่อลูกควบก็โดนไปเนี่ยไปดูด้านตารางคะแนนก่อน ชิลีไอเปรูกับแคนาดาอยู่กลุ่ม A นะครับเพิ่งแข่งกันไปนัดเดียว นะครับเปรูก็ยังไม่ชนะใครครับเสมอ1นะครับ เสมอ1นะฮะยังไม่ได้เสียประตูเลยครับมี1แต้มครับส่วนแคนาดานะครับนัดที่ผ่านมาแข่งไปนัดเดียวแพ้ไปนะครับแพ้อาร์เจนตินาไป 2-0 ก็ตามนั้นครับเปรูก็หวังจะขึ้นเป็นที่2นะครับแคนาดาก็หวังจะมีแต้ม ราคาเปิดมาแบบนี้มองทางเปรูดีกว่าครับ มองทางเปรูดีกว่านะครับใส่เสมอนะไม่ต้องอะไรมากนะครับเพราะว่า อาจจะชนะไม่ขาดเพราะแคนาดามันสามารถยันฝรั่งเศสมาได้ไงดูออกวะท่านผู้ชม มันยันฝรั่งเศสมาได้นะครับอย่างเป็นรองอยู่ 2-0 แต่มันยันเนเธอร์แลนด์ไม่ไหวผมงงมากเลย นะครับมันยันเนเธอร์แลนด์ไม่อยู่นะครับแต่ไปยันฝรั่งเศสอยู่ นะครับ ก็ราคาเสมอสบายครับท่านผู้ชม นะครับไปได้เลยเปรูราคาเสมอ นะครับเผื่อมีสักเม็ดนึงนะฮะเม็ดนึงก็ได้เสีย แต่อย่างที่บอกครับอย่าไปกดสูงนะช่วงนี้บอลทีมชาตินะยิงกันไม่ค่อยเยอะเขาเน้นผลการแข่งขันนะว่าแข่ง4นัดแล้วมันก็ตัดสินเลย นะแข่ง4นัดมันตัดสินมันไม่เหมือนบอลลีกนะท่านผู้ชม บอลลีกมันยังปล่อยไก่บ้างยังตั้งรับบ้างนำแล้วเอาต่อได้บ้างเพราะลูกได้เสียมันค่อนข้างต้องใช้นะในท้ายฤดูกาลสำหรับบอลลีก นะครับก็โอเคคู่นี้ง่ายๆครับท่านผู้ชมเชียร์เปรูครับราคาเสมอส่วนใครบ้าๆคิดว่ามีก็ใส่ปอไปได้นะครับแต่นักลงทุนอยู่แล้วครับใส่เสมอ โอเคคู่นี้เลือกเชียร์เปรูครับ มาถึงคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้ครับก็เป็นโคปาอเมริกาเหมือนเดิมนะขอให้ผมทำรูปผิดนะท่านผู้ชมอาจจะงงนะไม่ใช่ยูโรนะครับ เป็นโคปาอเมริกานะครับ2024นะครับคู่นี้ครับชิลีกับอาร์เจนตินาครับ8โมงตรงบ้านเรานะครับคู่นี้นะครับอาร์เจนตินาเปิดมาราคา1ลูกครับก็ไม่ถือว่าน่าเกลียดนะสำหรับอาร์เจนตินาเนาะตอนนี้ตึงจัดเลยนะครับอาร์เจนตินาโคตรตึงเลยนะตอนนี้พอๆกับโปรตุเกสในยูโร2000ในลึกนี่ศึกยูโรเลยนะ โปรตุเกสกับอาร์เจนตินานะปีนี้ตึงจัดเลยนะครับแข่งบอลภูมิภาคเนี่ย โอเคไปฟังบทวิเคราะห์กันครับ สำหรับคู่นี้ก็เป็นอาร์เจนตินานะครับที่เป็นฝ่ายเปิดราคามา1ลูกนะครับสถิติไปดูกันดีกว่านะครับย้อนไปเมื่อต้นปี 2022 นะครับ ก็เป็นอาร์เจนตินาชนะไป 2-1 นะครับราคาเสมอนะครับราคาเสมอ ก็กินเต็มไปนะครับแล้วก็ไปเจอกันเมื่อ 2021 นะครับก็เปิดมาครึ่งคมลูกนะฮะก็เสมอกันก็โดนไปครับอาร์เจนตินานะแล้วก็ไปเสมอกันอีกนะครับเปิดมา1ลูกก็แพ้อีกนะครับเปิดมา1ลูกก็แพ้อีก นะครับไปดูสถิติของทางชิลีกันก่อน นะครับ ชิลี ล่าสุดนะครับในโคปา นะครับโคปาอเมริกาก็ไปเสมอเปรูมา 0-0 นะครับเป็นต่อเขาครึ่งลูกก็โดนไปนะครับแล้วก็ไปกระชับมิตรนู่นเจอปารากวัยนะครับต่อครึ่งลูกชนะไป 3-0 หวานเจี๊ยบครับแล้วก็ไปโดนฝรั่งเศสมานะครับ 3-2 ก็เป็นรองอยู่ลูกครึ่งก็กินไปครับส่วนอาร์เจนตินานะครับทีมตึงดูครับท่านผู้ชม ตึงแค่ไหน นะฮะ เนี่ยเป็น10นัดครับ แพ้อยู่นัดเดียวเนี่ยแพ้อุรุกวัยโอ้โหอุรุกวัยยืนหล่อเลยนะถ้าให้มันยืนรวมกันนะอุรุกวัยหล่อสุดเลยนะ ก็ไปดูครับเปิดฤดูกาลโคปาเดเลโคปาอเมริกามาก็กดแคนาดาไป 2-0 พอดีคำเลยนะต่อลูกครึ่ง นะครับแล้วก็ไปกระชับมิตรกับโกเตมาลานะครับต่อ2ควบ3นะครับยิง3ยิง 4-1เนี่ยก็ได้ครึ่งไป นะครับแล้วก็ไปกระชับมิตรกับเอกวาดอร์นะฮะ ก็ต่อ1ลูกก็ยกไปนะครับดูท่านผู้ชมดูสถิติของอาร์เจนตินาโอเคนะผมว่าถือว่าดีเลยนะ แต่ก็ส่วนใหญ่ยังกินไม่ค่อยขาดเท่าไหร่นี่ครับก็ยังชนะครึ่งเสมอชนะครึ่งเสมออยู่นะ แต่สำหรับคืนนี้อาร์เจนตินาผมบอกเลย ชิวๆชี้ๆแปะๆ1ลูกมีแน่รอแค่เม็ด2อย่างที่บ้านผลบอลเขาได้บอกไว้นะครับ ไปอาร์เจนตินาซ่าเหลือเกินนี่ครับพูดอย่างนี้ <laughs> ไม่ต้องคิดเยอะครับท่านผู้ชมทีมมันต่อทีมมันตึงอยู่แล้วนะฮะ1เม็ดมีแน่เอาคิดง่ายๆว่าอาร์เจนตินาไม่แพ้ แค่นั้นพอ นะครับไม่เสมอไม่แพ้แค่นั้นพอครับชนะอยู่แล้ว1ลูกมีแน่นอนนะครับเราแค่เม็ด2ว่าจะกินเต็มหรือเปล่ายังไงคู่นี้ผมเลือกเชียร์อาร์เจนตินาครับต่อแค่ลูกเดียวพอท่านผู้ชมใครที่เป็นสายเต็งลูกเดียวพอนะครับ ไม่ต้องไปหวังเยอะนะครับชนะ1ลูกก็ยกไปนะฮะ จะเสมอก็ตามนั้นแหละครับพี่ชาย <laughs> โอเคคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้ก็เลือกเชียร์อาร์เจนตินาครับผม จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ4คู่ในค่ำคืนนี้นะท่านผู้ชม ก็ชอบตัวไหนนะครับชอบตัวไหนก็จิ้มใส่ได้เลย แต่ถ้าท่านใดที่รับฟังอยู่รับชมอยู่ยังไม่มีแนวทางดีๆนะขออนุญาตฝากหน่อยนะขออนุญาตฝากทีมงานสหายฟุตบอลไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านหน่อยผมมาเป็นทีมงานที่มีอยู่แล้วนะทีมงานผมแตกแขนงไปเยอะแยะมากมายไปหมด นะครับก็ตอนนี้ก็เลยมาทำสหายฟุตบอลแบบเต็มตัวนะครับเข้าไปได้นะครับเข้าไปในครอบครัวเรากลุ่มทีเด็ดเรานะครับ ผมบอกเลยว่าบอลสดกำไรแน่นอนสูงแรกโคตรแม่นทีมงานผมนะผมบอกเลย10ตัวได้ 8-9 ตัวแน่นอน นะครับผมรับประกันเลย มาเข้ามากันได้นะครับง่ายๆนะครับเพียงเป็นสมาชิกนะครับเป็นสมาชิกกับเรา นะครับสมัครมาเลยเท่าไหร่ก็ได้ นะครับไม่อั้นนะครับมาเล่นตามกัน นะครับก็สแกนได้ใครสะดวกสแกนก็สแกนครับใครสะดวก add ไลน์มาก็ @309ZJAKN มาแล้วกันนะครับยังไงฝากกลุ่มไว้ด้วยนะครับ อ่ะก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมรับฟังผมพูดอะไรไปทั่วนะ ก็ ขอทุกท่านโชคดีแล้วกันสำหรับ4ตัวที่ให้ไปเนี่ยขอทุกท่านโชคดีสำหรับ4ตัวที่ให้ไปแล้วกันยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะสั่นกระดิ่งไว้เลยนะครับลงคลิปทุกวันเจอกันทุกวันแน่นอน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ